นับตั้งแต่หลวงปู่เทศเทศลังสีอดีตพระมหาเถราจารย์ชื่อดังแห่งวัดหินหมากเป้งอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายแม่ทัพธรรมประจำจังหวัดหนองคายได้ละสังขารลงพระสุธรรมคณาจารย์หรือหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายก็เป็นผู้นำแห่งกองทัพธรรมหลักชัยผู้สืบทอดมรดกแห่งธรรมแทนหลวงปู่เทศจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวหนองคายเรื่อยมาโดยว่าท่านนั้นเป็นหนึ่งในศิษย์เอกผู้ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยได้อยู่รับใช้ปฏิบัติและมีโอกาสได้ศึกษาธรรมกับหลวงปู่มั่นหลวงปู่เหรียญท่านเกิดในสกุลใจขานเมื่อวันที่แปดมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตรงกับวันพุธขึ้นสองค่ำเดือนยี่ปีขานตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายท่านเป็นบุตรคนที่สองในบรรดาพี่น้องเจ็ดคนของนายผาและนางพิมพาใจขานประกอบอาชีพกสิกรรมทำนาไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ชีวิตครอบครัวพี่น้องทุกคนได้เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กส่วนโยมมารดานั้นได้ถึงแก่กรรมเมื่อท่านอายุได้สิบขวบภายหลังนั้นโยมบิดาได้มีภรรยาใหม่ท่านจึงไปอาศัยอยู่กับย่าก่อนกลับมาอยู่กับบิดาอีกครั้งเมื่ออายุได้สิบสามปีในวัยหนุ่มฉกรรจ์เคยมีความคิดที่จะแต่งงานมีครอบครัวเหมือนปุถุชนโดยทั่วไปโดยบุญญาวาสนาในทางธรรมท่านก็คิดปลงตกในชีวิตว่าชีวิตนั้นมีแต่ความวุ่นวายมีทุกข์มีสุขวนเวียนไม่รู้จักจบสิ้นเห็นว่าหนทางเดียวเท่านั้นที่จะหลุดพ้นจากทุกข์นั่นก็คือการออกบวชเป็นพระเมื่อศรัทธาแห่งการออกบวชแรงกล้าท่านจึงขอบิดาของท่านเข้าวัดบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ได้สิบห้าวันก่อนอุปสมบทที่วัดบ้านหงทองอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเมื่อเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายโดยมีพระครูวาปีดิธวัฒน์เป็นพระอุปชาพระอาจารย์พรหมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ก่อนกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดโพชัยบ้านหม้อระยะหนึ่งไปจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีสุมังอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเข้าศึกษาด้านพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นตรี ระยะแรกหลวงปู่เหรียญได้ศึกษาพระกรรมฐานได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์บุญจันทร์เป็นผู้สอนภาวนาพุทโธและท่านพระอาจารย์กู่ธรรมทินโนเป็นครูฝึกสอนการปฏิบัติธรรมต่อมาท่านอาจารย์กู่ได้พาท่านออกเดินธุดงค์ไปยังจังหวัดอุดรธานีและสวดญัตติเป็นธรรมยุตนิกายเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่วัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานีโดยมีเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์พระครูประสาทคณานุกิจเป็นพระกรรมวาจาจารย์จากนั้นได้ออกเดินธุดงค์ไปสถานที่ต่างๆหลายจังหวัดทางภาคอีสานก่อนขึ้นไปทางภาคเหนือและเข้าฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตมุ่งบำเพ็ญเพียรและเข้าจำพรรษาในหลายที่พรรษาที่หนึ่งถึงพรรษาที่ห้าอยู่ในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองคายในช่วงพรรษาที่หกและสิบสี่ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่วัดสันต้นเปาและสำนักสงฆ์ในอำเภอสันกำแพงพรรษาที่สิบห้าถึงสิบแปดอยู่ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางพรรษาที่สิบเก้าถึงยี่สิบสองล่องลงใต้จำพรรษาที่สำนักสงฆ์จังหวัดพังงาก่อนย้ายไปอยู่วัดอรัญญบรรพตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง จวบจนมรณภาพทั้งนี้ในบางโอกาสท่านมาพำนักอยู่ที่สำนักสงฆ์ในวังสวนจิตรลดากรุงเทพมหานครในกาลต่อมาหลวงปู่เหรียญได้เป็นเจ้าอาวาสวัดอรัญญบรรพตซึ่งในอดีตวัดแห่งนี้ยังขาดความพร้อมในหลายๆด้านแต่ด้วยบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกวัดสงบเหมาะสมสำหรับการปฏิบัติสมถกรรมฐานโดยสมัยที่หลวงปู่มาอยู่ใหม่ๆมีเพียงกุฏิเล็กๆมุงหญ้าคาพอหลบฝนได้เท่านั้นแต่กว่า สี่สิบ ปีที่หลวงปู่เหรียญได้มาปกครองดูแลวัดอรัญญบรรพตท่านพยายามคงสภาพความเป็นวัดป่าไว้ให้มากที่สุดโดยสร้างเสริมสิ่งก่อสร้างเท่าที่จำเป็นแก่การประกอบศาสนกิจเท่านั้นหลวงปู่เหรียญเป็นพระกรรมฐานถือธุดงควัตรฉันสำรวมในบาทมื้อเดียวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเร่งในพระธรรมวินัยยิ่งรับกิจนิมนต์สอนปฏิบัติธรรมสมาธิและเทศนาธรรมแก่ศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศที่เดินทางมาจากจังหวัดหนองคายและกรุงเทพมหานครเป็นประจำแม้หลวงปู่จะมีฐานะทางการปกครองสงฆ์เป็นเจ้าคณะอำเภอศรีเชียงใหม่สังคมฝ่ายธรรมยุตและเป็นพระเถระอาวุโสแห่งเมืองหนองคายแต่ท่านยังคงยึดแนวทางการปกครองตนตามแบบฉบับพระป่าในสายอีสานไว้อย่างเคร่งครัดด้วยการฝึกฝนอบรมจากหลวงปู่มั่นปฏิปทาการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เหรียญจึงงดงามหมดจดอุทิศตนให้แก่พุทธศาสนา ทุกวันที่ แปด มกราคม ศิษยานุศิษย์จะร่วมกันจัดงานบุญใหญ่ที่วัดอรัญญบรรพตเพื่อส่งน้ำรับพรเป็นการแสดงกตัญญูตาคุณแด่หลวงปู่เหรียญเป็นประจำเสมอมาใบหน้าของหลวงปู่จะมีแต่รอยยิ้มให้เห็นอยู่เสมอไม่เคยแสดงอากัปกิริยาเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าในการสนองศรัทธาญาติโยมเลยประสบการณ์ทางธรรมที่หลวงปู่สั่งสมมาล้วนถูกถ่ายทอดสู่บรรดาศิษย์ให้ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อหนทางแห่งมรรคผลนิพพานด้วยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องคำสอนและธรรมะของท่านเน้นให้พยายามควบคุมจิตอย่าให้หลงไปในอารมณ์ที่คิดนึกมาแต่ก่อนท่านว่าชีวิตนี้จะอยู่เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่ที่ปัจจุบันเท่านั้นให้กำหนดจำกัดลงอนาคตยังไม่ได้ไปถึงมันก็ยังไปไม่ถึงไม่ต้องไปคำนึงหาการงานอะไรที่ทำล่วงมาแล้วผิดหรือถูกมันได้ล่วงมาแล้วไม่ต้องไปคำนึงหาเราต้องกำหนดรู้เฉพาะปัจจุบันเท่านั้นคือการทำสมาธิสำคัญอยู่ที่สติขอให้ได้จดจำเอาไว้ให้ดีสติแปลว่าความระลึกได้คือระลึกเข้าไปในจิตอย่าให้มันระลึกเฉไปในทางอื่นจิตที่ตั้งมั่นอยู่ไม่ได้เพราะขาดสติหากสติไม่ได้เข้าไปควบคุมอยู่ใกล้ชิดสตินั้นจะระลึกออกไปทางอื่นห่างออกไปจากจิตขอให้สติมันเข้มแข็งอย่างเดียวหายใจเข้ากำหนดรู้หายใจออกกำหนดรู้อยู่ในปัจจุบันพระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดลมหายใจเข้าออกเพ่งกำหนดรู้แต่ลมหายใจเข้าออกความคิดฟุ้งซ่านต่างๆมันจะค่อยเบาไปเบาไปหมดไปโดยลำดับเพราะจิตไม่ส่งเสริมจิตมาคอยจ่ออยู่เฉพาะลมหายใจแต่จิตไม่ส่งเสริมความคิดเสียแล้วทีนี้จะคิดดีคิดชั่วอย่างไรในขณะปล่อยทิ้งไม่ใช่เวลาคิดเวลาสงบเวลาเพ่งเวลากำหนดรู้ไม่ใช่เวลาคิดให้มีสติเตือนจิตอย่างนี้เสมอไปเมื่อถูกสติเตือนเข้าบ่อยๆมันรู้ตัวรู้ตัวแล้วมันก็คลายมันปล่อยวางอารมณ์ไม่ส่งเสริมไม่คิดไม่ปรุงไปอีกเรื่องสมาธินี้สำคัญมากที่สุดเรื่องปัญญานั้นมันเกิดจากสมาธิดังนั้นเมื่อเราไม่สามารถจะทำสมาธิให้บังเกิดได้ปัญญามันก็เกิดไม่ได้ปัญญาในที่นี้หมายถึงปัญญาที่เกิดจากสมาธิปัญญาที่เกิดจากสมาธินี้เป็นปัญญาที่รู้แจ้งในธาตุสี่ขันธ์ห้า ในนามในรูปไม่ปรารถนารู้อย่างอื่นกล่าวกันในหมู่ลูกศิษย์ว่าหลวงปู่มักปรารภถึงความปรารถนาสูงสุดคืออยากให้ประชาชนมีความสามัคคีคณะสงฆ์ไม่ว่าจะสังกัดใดลัทธิมหายานเถรวาทหรือมหานิกายธรรมยุตขอให้มีความสามัคคีเข้าไว้ร่วมมือร่วมใจกันเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาสร้างสรรค์สุขให้บังเกิดแก่โลกและแล้วในวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถือเป็นวาระแห่งความสูญเสียของชาวพุทธศาสนิกชนจังหวัดหนองคายและชาวไทยทั่วประเทศเมื่อหลวงปู่เหรียญได้ละสังขารลงด้วยอาการสงบสิริอายุ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบสาม พรรษาสร้างความอาลัยให้แก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างยิ่ง
สวัสดีทุกท่านครับ เหรียญมีประวัติ ก็มีประวัติของครูบาอาจารย์พระเกจิคณาจารย์ เหรียญต่างๆที่นำมาเสนอนะครับคลิปนี้ก็เป็น เหรียญมีประวัตินะฮะของพระสุธรรมคณาจารย์นะฮะ หลวงปู่เหรียญวรลาโภนะฮะ วัดอรัญญบรรพตนะนะ อรัญญะอรัญอรัญแปลว่าป่าบรรพตแปลว่าเขาภูเขานะ วัดป่าภูเขา ประมาณนั้นนะ วัดอรัญญบรรพตเนี่ย ก็เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญเสมาสวยดีนะผมเห็นว่าสวยมากเลยนะเหรียญเสมาหลวงปู่เหรียญ เนี่ยวรลาโภนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเห็นดำๆแดงๆอย่างเงี้ยนะ ตีเป็นนวะกันก่อนเลยนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเนื้ออะไรอะนะ แต่ถามพี่ๆที่เขาเก็บๆกันเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาก็ตีเป็นนวะเลยอะนะในสมัยนู้นประมาณปีสี่กว่าสี่สองสี่อะไรอะนะตีเป็นนวะเลย นะ นี่เป็นเหรียญรุ่นเยือนสุพรรณบุรีนะเยือนเรือนเยือนสุพรรณบุรี อ่าปีสี่เจ็ดนะฮะ นี่นะ ข้างหลังก็เป็นเนี่ยเขาเรียกว่า สัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือ เจดีย์ยุทธหัตถีนะมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรง ช้างศึกนะ แล้วก็มีทหารองครักษ์พิทักษ์ โคชบาลโคชเนี่ยแหละช้างช้างทรงของท่านเนี่ยนะ ข้างล่างก็เขียนไว้ว่าวัดอรัญญบรรพตอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัด นคร หนองคายนะจังหวัดหนองคายพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้ยเป็นเหรียญที่เสมาที่ค่อนข้างจะดูดีนะเนี่ยดูดี อ่ะหนึ่งเหรียญนะฮะ นี่เดี๋ยวค่อย ดูกันนะว่าความสวยงามเป็นอย่างไรนะ ได้มาคู่กันนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะเหรียญ หลวงปู่เหรียญววรลาโภนะ นี่ อันนี้อีกหนึ่งเหรียญนะสมัยก่อนที่โอ้โหตีเนี่ย ตีเป็นนวะเลยอะนะไม่มีโค้ดอะไร มากมายนะรุ่นนี้ นี่ คลาสสิกนะเหรียญโบราณคลาสสิกนะ นี่ ตัดประมาณนี้ สี่กว่าๆนะ สังคติพาดผ่านด้วยคำว่านะโมพุทธายะเนี่ย ด้านบนก็เนี่ยแหละตัวอักษรเขียนไว้ไว้ว่าพระครูสุธรรมคณาจารย์นะ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะหนึ่งเหรียญ กับเหรียญรุ่นเยือนสุพรรณบุรีนะไม่ใช่เยือนอินเดียนะ ของหลวงปู่โตะแล้วก็นี้ก็เป็นปี อ่าสามเก้านะ ปีสามเก้า เป็นเหรียญที่หาข้อมูลได้ยากแต่เข้าไปสอบถามทางชมรมแล้วว่ามีการจัดสร้างไหมรุ่นนี้เพราะเราก็ไม่ได้เป็นสายที่เก็บของหลวงปู่มาตั้งแต่ ต้นแต่ เก่าแก่เลยอะไรเงี้ยนะก็เลยไม่ทราบว่ารุ่นไหนสร้าง ทันท่านบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็มีการจัดสร้างนะปีสามเก้านะ ปีสามเก้าเขามีอย่างการสร้างเป็นชุดก็มีนะ แล้วก็เป็นเหรียญที่เป็นชุดเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าห่มอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ห่มคลุมอย่างนี้นะ จะเป็นห่มอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นมีเหมือนโบอะโบเขียนข้างล่างแต่ว่า เป็นรุ่นประธานพรวราวรลาโภเหมือนกันแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของราชห้าสิบพรรษาเนี่ยของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยตาเป็น มงคลด้านบนก็เขียนไว้ว่าวัดอรัญญบรรพตนะเก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะ วันเกิดท่านป่ะเนี่ยนะ เนี่ย วันทำบุญเนี่ยนะวันทำบุญ นี่ ได้มาคู่กัน เนื้อทองแดงทั้งคู่ อืม อืม นะฮะ เหมือนกันนะ ความสวยงามก็ต่างกันนะปีสามเก้าเอามาส่องกันปีสามเก้าก่อนแล้วกันนะฮะ นี่เอามาชมกันเพลินๆแล้วกันนะไอ้เรื่องประวัติหรือว่าจำนวนการสร้างนี่ก็ สืบค้นได้ยากนะ ถามผู้รู้ ที่ในชมรมก็เอ่อ แหม ไม่ค่อยได้คำตอบสักเท่าไหร่ <laughs> เห็นมีคนโพสต์โพสต์ถามก็ไม่ค่อยได้ความตอบอะไรนะหลายๆหลายๆเจ้าแล้วที่โพสต์โพสต์ถามบางทีก็ ไม่ได้คำตอบอะไรเลยนะฮะ ศิษย์ของท่านน่าจะแบบว่า สนใจเรื่องการปฏิบัติซะมากกว่าส่วนเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยก็เลยไม่ได้มีใครที่จะ บันทึกไว้อะไรมากมายนะเดี๋ยว ไว้ค่อยสืบหาประวัติต่อไปแล้วกันนะนี่ เหรียญสวยมากนะเหรียญสวยโบราณโบราณเนี่ยปีสามกว่า อ่า นี่สามเก้านะ เนี่ย ดูความตั้งใจสร้างเหรียญนะการแกะบล็อกเนี่ยนะ ความคมนะขอบขอบใบหน้าหลวงปู่อ่ะ นี่ มีรอยความคมชัด นะ วงรอบริมฝีปากหลวงปู่ เม็ดในตา กลมมน สวยงามนะขอบตรงขอบตานี่ก็ แกะคมชัดนะเส้นหน้าผงหน้าผากนี่ก็คม เห็นไหม โอ้แกะดีนะเนี่ย เส้นลายผ้าพับยับรอยจีวรต่างๆนี่ก็คมดีนะคมชัดดีนะ มีลายผ้าลายอะไร ปรากฏให้เห็น ดูเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็ตรงใบหน้ารอบวงปากเอ่ย ดวงตาเอ่ยความคมชัดเนี่ยเปลือกตรงเปลือกตาโอ้โหแกะได้ยอดเยี่ยมนะ ใช้มือใช้มือแกะนะไม่ได้มีใช้ คอมพิวเตอร์แบบสมัยนี้นะนี่ ก็ย้ำบล็อกนะย้ำบล็อกอะ โอ้ความคมชัดของ เส้นสายอะไรต่างๆนี่ยอดเยี่ยมมากเลยนะเนี่ยตัวหนังสือเนี่ย อยากจะให้ชมนานๆเหมือนกันนะแต่ว่ามือมันสั่น มือมันสั่นก็เลยเอาเท่าดีเท่าที่ ให้ได้ดูประมาณนี้แล้วกันนะมีเส้นอะไรมีเม็ดอยู่แถวแถวหอหีบด้วยดูอีเหรียญนะมีไหม มีเม็ดกลมมน ตรงหอหีบด้วยนี่ อันนี้จะมีรอย จิกนะ ริมฝีปากกับจมูกนิดๆหน่อยๆนะ แต่ไม่เป็นปัญหากับ ความหาได้ยากนะ หาได้ยากของเหรียญแล้วนะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ได้สร้างมาใหม่ๆก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สามอันนี้สามเก้านะ ปีสามเก้านู่นนะนะ จัดว่านานอยู่นะนะนี่สามเก้าเนี่ย ด้านหลังก็มีเส้นวิ่งผ่านเนี่ยวิ่งผ่านข้างล่างเนี่ยนะ ตรงคำว่าประเนี่ยประ วิ่งเข้าไปในนู้นนะในตาสัญลักษณ์ของราชห้าสิบพรรษานะ ดูเพลินๆแล้วกันนะดูแบบคร่าวๆนะอยากได้ อ่ะติดต่อบูชาด่วนเลยแล้วกัน <laughs> นี่ฮะ อืม นะโอ้โหนี่เห็นไหม แกะรอยหน้าตักอ่าหน้าตักนะ หน้าตักของหลวงปู่เหรียญนี่เป็น นูนสูงขึ้นมานะนี่แล้วก็เว้า สังคติก็ ม้วนเข้าหานะม้วนเข้าหาหน้าตักนะหน้าแข้งของ หลวงปู่เลยนะ นี่ เม็ดในตากลมสวย นี่ นะ ก็ ไม่รู้จะชี้อะไรนะแต่เอามาชมกันว่าเป็นเหรียญที่ ดูดีน่าสะสมนะฮะน่าสะสม แล้วก็ นะเป็นที่ระลึกได้ถึงหลวงปู่หลวงพ่อที่เคารพศรัทธาต่างๆนะฮะ หลวงปู่เหรียญท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะเป็น อัฐิธาตุของท่านก็เห็นว่าเป็นพระธาตุไปแล้วด้วยนะฮะ นี่ เยือนอินเดียเอ้ยไม่ใช่เยือนสุพรรณบุรี เยือนสุพรรณบุรี นะโมพุทธายะเนี่ย ในตาสวยงามนะในตา อ่ะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่สละเวลาเข้ามารับชมครับขอบคุณครับ